ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้มีใจรักในการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับนายฮ้อยสัญจร Channel ครับ Channel ที่จะพาพี่พาน้องไปเลาะเบิ่งงัวเบิ่งควาย ตามทุ่งตามท่าตามไร่ตามสวน ตามคอกนำหมู่บ้านครับ มื้อนี้นายฮ้อยสัญจรมีโอกาสมาที่บ้านจานตำบลจานอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามครับผม สองโคมนะครับผมสองโคม แม่ลูกเมียทั้งสองครับ อยู่ที่ปิยพรฟาร์มครับผม มื้อนี้มาอ่าบ้านจานก็ได้มีโอกาสมาไหว้ มากราบหลวงปู่หมุนนะครับผมอ่าโอเคจั่งใดก่อนจะไปเบิ่งรายละเอียดของงัวครับ อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะให้นายฮ้อยสัญจรทำงานต่อไปครับ อ่าออกมาชมแล้วครับผม
มีซอยมีบ้านหลายหลังอยู่เข้าไปข้างใน
มีทั้งหมดสองโคมเด้อครับ อ่าโอเค อันนี้โคมแรกเนาะครับเนาะ
อืมโรงแรม
แม่ลูกสาว
ครับลูกสาวประมาณสองสามเดือนนี่ละสามเดือนเกือบสามเดือน
ลูกสาว ลูกสาวอยู่ประมาณสองสามเดือน ตัวน้อยนะครับเด้ออ่า แม่เพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วครับนี่
แม่ลูกตัวที่สองในท้อง
อ๋อ ลูกตัวที่สองในท้องอ๋อสมแล้วแม่นบ่ครับนี่
แม่ผสมแล้ว ครับผสมแล้ว
อ๋อ ก็คือนี่ตัวแรก
ครับ
ตัวแรกคือตัวนี้ อ่า ตัวนี้เป็นตัวที่สอง ในท้องเด้อเพิ่นผสมไว้ผสมพ่อใดไว้ครับนี่
เดี๋ยวเด้อมันมีใบอยู่เด้มี
อ๋อ
ผสมเอที่
อืม
เอที่หางศูนย์มีใบมีหลอดครับผม
อ๋อ โอเค ลูกลูกตัวแรกนี่เป็นเป็นเป็นลูกพ่อใดครับนี่
ลูกตัวแรกนี่บ่มีข้อมูลเพราะว่าบ่บ่มีเอกสาร
อ๋อ ลูกบ่มีเอกสารบ่มีบ่มีเอกสารพ่อชัดเจนเนาะ
ครับแต่ว่าคาดว่าเป็นลูกของ เค เอฟ สามหนึ่งเพราะว่ามันมันงามแดงบ่มีฟิวเลย
อืม อ๋อ แต่ก็บ่มีบ่มีใบเนาะครับเนาะบ่มีเอกสารยืนยัน
ครับบ่มีใบ
การเกิดเพิ่น อ่านี่เบิ่งลูกก่อน
เชื่องดี
อืม เป็นลูกสาว
ลูก ความสูงร้อยสี่สิบสามเมตร
โอเคนี่แม่เพิ่น สูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสามเซนติเมตร ผสมแล้วผสมได้จักจักมือจักเดือนหรอครับ
ตัวนี้ตัวนี้ผสมวังวันที่ วังวันที่แปดหรือวันที่เก้าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาใบมาให้มึง
แปดเก้าอ๋อเดือนที่แล้วป่ะครับ
ใหม่ๆยังใหม่ๆครับผสมใหม่ๆนี่พอรู้ยังหน่อย
อ๋อ โอเค อ่ะเบิ่งแม่ไปก่อนครับ
อยู่คนเดียว
สูงร้อยสี่สิบสามครับ เนี่ยครับลูกเพิ่นตัวแรก ลูกสาวเด้อครับเด้อแข้งหนาขาใหญ่สีแดง บ่แดงแต่แขว
งามครับงาม
อ่ะเครื่องดำ
สม เค เอฟ วันที่สองมีนาที่ผ่านมา
โอเคนี่ครับ
นี่คือใบตัวนี้นะครับเด้อ
อ๋อ อันนี้คือใบที่เป็นผสมอยู่น้ำทองนะครับตัวที่สอง
ครับ
ในทอง เค เอฟ หกแปด กาเลต
ผ่านผ่านรอบแล้ว
โอเคเนี่ย เค เอฟ หกแปด กาเลตครับผม ผสมสองมีนาครับผม สองมีนา หกสี่ วันนี้วันที่อ่าเพิ่งเพิ่งเพิ่งผสมได้อาทิตย์หนึ่งเนาะ อ่าผสมได้หนึ่งอาทิตย์ครับ เนี่ย แม่กะ เครื่องดำครับ กกหางกันใหญ่ คมแรกนี่เปิดไว้หลายปานใดครับ
ผมแล้วเปิดไปเก้าสิบสามครับ
อ๋อเก้าสิบสาม
ราคาราคาเปิด
ราคาหนาคอกเนาะต่อต่อรองกันได้อีกเทื่อนึงเนาะ
ต่อรองได้ครับต่อรองได้
อ่ะโอเคเดี๋ยวเบิ่งละเอียดละเอียดคมแรกก่อนครับ เนี่ยครับบือเพิ่นก็ดีครับ อ่ะเบิ่งเล็บเบิ่งหยังก็ดีหมดทุกอย่างครับเบิ่งหน้าตา
นุ่มครับนุ่มบ่มีจริงนุ่มงาม
อ่ะโอเคนมสี ลูกก็งามครับ เนี่ยโคมแรกเลยครับ โคมแรกว่างามแล้วเดี๋ยวเจอโคมสองเพิ่นครับ นี่นี่ลูกเพิ่นได้เนาะครับนี่
ครับแม่นครับ
อ๋อ อ่ามาเบิ่งโคมที่สองกันครับ เบิ่ง อ่า ลูกจักเดือนครับโคมที่สองนี่
โอ้ยตัวนี้ลูก มีตัวนี้ลูกมีเอกสารด้วยครับเด้อตัวนี้เดี๋ยว
อ๋อลูกลูกมีใบเลยแม่นบ่ครับนี่
ใบหลอดครบลูกตัวนี้
อ๋อ อ่ะโอเคนี่เป็นลูกสาวเพิ่นลูกลูกโตที่เท่าไหร่ครับนี่
ลูกที่สองลูกที่สองในท้องครับ
อ๋อสสมแล้วคือกัน
ผมแล้วตัวนั้นสมพันธ์พันในสองเดือนน่ะ
อ๋ออ่ะโอเค ก็คือตัวนี้เป็นลูกตัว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 แรกเลยครับเด้อของแม่นี่ อ่ะแม่นี่ก็คือผสม ผ่านได้หนึ่งเดือนแล้วเพิ่นว่าเพิ่นมีเอกสารเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นจะเอาให้เบิ่งเด้อ โอเคครับผม ถ่ายประมาณร้อยสี่สิบห้าร้อยห้าสิบ
ลูกปีศาจแดง
อ๋อ
ที่แซ่บ
ลูกสาวตัวนี้แม่นบ่ครับ
ครับผมมีมีเอกสารมีใบมีหลอดครบ
โอเค อ๋อ โอเคตัวนี้ก็คือเป็นลูกลูกสาวปีศาจแดงนะครับเด้อ ลูกสาวปีศาจแดง คลอด มิถุนาอ่ะ เนี่ยครับลูกสาวปีศาจแดง อายุกันน่าจะประมาณเกือบปีแล้วครับผมตัวนี้
งามครับงาม
ห้าม อ่ะเบิ่งลูกสาวเบิ่งก่อนเด้ออันนี้เป็นโคมสองเด้อครับเด้อนี่ ท้ายก็น่าจะสูงประมาณร้อยสามสิบห้าได้อยู่ครับนี่ แดงดีครับงัวเพิ่นสองโคมนี่ เป็นลูกตัวที่สองนะครับผม นะครับโคมที่สองนะครับผม นี่เป็นลูกตัวแรกครับลูกปีศาจแดงมีใบมีหลอดครับ อ่าเบิ่งลูกเพิ่นยืนครับ งามครับลูกสาวปีศาจแดง สีแดงดีครับ ถ่ายสูงประมาณร้อยสามสิบห้าครับตัวนี้อายุเกือบปีครับ มีใบมีหลอดครบครับ เบิ่งรายละเอียด เครื่องดำครับผม มีแต้มน้อยหนึ่งตรงโคนหางแต่ก็บ่ บ่มีผลหยังครับผม เป็นลักษณะของงัว นี่
ลองดูบอกบอก
อ่าได้เพิ่นวัดให้เบิ่งได้อครับปีเด้อ
ตกลอยหาสิบสี่หายสามหาสิบสี่ครับ
อืมประมาณร้อยห้าสิบสามห้าสิบสี่
ครับมาหาสิบบวกของไง
อืมอ่าโอเคเพิ่น ร้อยท้ายร้อยห้าสิบครับ อ่านี่เป็นโคมที่สองนะครับเด้อ ลูกสาวปีศาจแดงเบิ่งเพิ่นยืนนี่แหละครับโอ้เป็นตานาย งามครับ ได้บ่ครับร้อยสามสิบห้านี่ลูกลูกสาวนี่
ประมาณร้อยสามสามสิบบวก
อืมประมาณร้อยสามสิบเนาะ แดงดีอ่าเบิ่งยืนเชื่องแห้งครับ
เครื่องครับ
อืม อ่าเบิ่งรายละเอียดครับ อ่าเบิ่งแข้งขาเพิ่นเบิ่งเล็บเพิ่น อืมงามดีครับบือ
นมงามคืองามครับ
อืมนมสีเต่าด้วยครับแข้งหนาขาใหญ่ อ่าเบิ่งโคนหางครับ
ร้อยสามสิบบวก
เครื่องดำ อ่าโอเคงัว สวยครับ ลูกเพิ่นนี่ตัวนี้เป็นลูกตัวแรก
ครับ
เพิ่นผสมแล้วนี่ครับนี่แม่เพิ่นผสมแล้วได้เดือนหนึ่งบอกคุณพี่
ผสมได้วันที่สองเดือนเราน้ำมึงมึงมึงน้ำที่ว่าน้ำเมืองมันไหลน่ะน้ำไหลคล้ายกับว่าโลกลูก
อ๋อ ที่สองเดือนอืม ผสมพ่อใดครับนี่
พุดตัน
ฮุตตันอ๋อ ได้จะเข้าสองเดือนแล้วก็มีใบมีหลอดคือกัน
ครับ
โอเค แม่ก็สูงประมาณร้อยห้าสิบบวกเป็นวัดแล้วครับปีปีเป็นวัดตะกี้อ่ะบนเครื่องดำ ผสม ลูกตัวที่ สองในท้อง อ่ะโอเค
งามครับแข้งขาดีบ่มีขาโตขาหัว
อ่ะเบิ่ง เบิ่งการยางเบิ่งเบิ่งบือเบิ่งครับ
บ่มีตรงนี้ประกันตรงนี้
สวยครับ พิกัดบ้านบ้านจานเนาะครับเนาะ
บ้านจานหลวงปู่หมุนครับ
บ้านจานหลวงปู่หมุนเนาะตำบลจาน
บนจานอำเภอพนม
อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษครับ อ่าคุณพี่พี่เบอร์โทรอีหยังก่อนครับมีเบอร์บ่เอาไว้ให้แหน่
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่งเนาะ
เจ็ดศูนย์เก้า
เจ็ดศูนย์เก้า
ศูนย์ศูนย์สองหกครับ
ศูนย์ศูนย์สองหกพี่พี่ยังเนาะครับ
นี่อบตถาวรครับเพื่อนแถวนี้
อ๋ออบตถาวรอบตถาวรเพิ่นเป็นอบตเด้อ
ครับอบตถาวรแก้วใหญ่
คอกอยู่หลังวัดหลวงปู่หมุนครับใครยังมาเบิ่งตัวจริงเข้ามาได้ครับ
เปิดไปอยู่ที่แสนสามหมื่นเก้าพันตัวนี้ครับ
ต้นอ่าโคมนี่แสนสามหมื่นเก้าพันเนาะ
พอได้
ต่อรองกันได้อีก เขามาเบิ่งมาเว้ากันได้ครับเห็นตัวจริงครับลูกเพิ่นนี่งามแฮงครับ เชื่อง อ่ะอันนี้โคมที่สองที่พามาเบิ่ง อ่าสำหรับมื้อนี้ครับผมคลิปนี้ขอจบ ไปเพียงแค่นี้ครับผู้ใดมักก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Naihoi สัญจรทำงานต่อไปครับ สวัสดีครับ